คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขหยังครับผม ผมมาเจออยู่ตรงฐานปู่เลยนี่ฐานปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชคุณผู้ชม
สวัสดีนะครับ
Khon Surinทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินมาทางมาที่ศาลปู่องค์ดำนะครับ แสนสิริจันทานาคราชนะครับ ผมมาเจอ มาเจออะไรเนี่ย คุณผู้ชม มาเจอเต่าเฮ้อเต่าเต่าอยู่ฐานปู่ครับ อืมมาเจอเต่าครับ อยู่ฐานปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชครับผม นี่เจอเต่าพี่น้อง โอ้ย เป็นเลขหยังนี่ เอาส่องส่องเต่าครับ อืมคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขหยังครับผม ผมมาเจออยู่ตรงฐานปู่เลยนี่ฐานปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนะครับผม เป็นเต่าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาส่องน้ำกันครับว่าเป็นเลขอีหยังครับเห็นชัดบ่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ ผมสิให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าเลขห้านี่ชัดเนาะอืม มันเห็นเป็นเลขสามอันเลยนะครับผม เนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่จุด เป็นเลขไม่เหมือนกัน อืม คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เจ็ดห้า เนี่ย นี่เจ็ดนี่ห้าคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นเหมือนผมไหมครับ อืม นี่ อะไรเนี่ย นี่สอง นี่สาม เนี่ย คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ ถ้าเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์บอกผมด้วยเด้อเจ็ดห้าสองสามเนี่ยเห็นไหมนี่นี่สองมาอย่างนี้นี่สองเนี่ยสามตัวนี้เป็นห้านี่ห้าตัวนี้เป็นเจ็ดนี่เห็นไหมครับเจ็ดห้าสองสาม เอฟ ซี เห็นเหมือนผมไหมเนี่ยครับผมอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนะครับ ใครเห็นคลิปนี้พิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งผมว่าเป็นเลขเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาใบไม้นี่ให้ดูนะ เนี่ยนี่เจ็ดนี่ห้านี่สองนี่สามอ่ะใครเห็นแล้วพิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุสาธุ